อำเภอบ่อพลอยจากตรงนี้ไป28กิโลนะครับผมมาอำเภอบ่อพลอยครั้งสุดท้ายก็16ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นมาเล่นกอล์ฟกับเพื่อนที่สนามกอล์ฟกลางปลี โอ้สนามกอล์ฟที่อยู่เป็นเหมืองเก่าของบ่อพลอยนะครับ น่ามาเล่นกอล์ฟมากถ้าเข้าเส้นทางนี้ก็ได้ครับนี่องค์การบริหารตำบล หนองโรงครับเพื่อนๆ นี่ฮะดูประเทศไทยของเรานะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับนี่ต้นตาลนี่ทุ่งตาลทั้งนั้นเลยเนี่ย ใช่หมดเลยเพิ่งทราบครับแล้วก็ เลี้ยวเข้ามาที่วัดเขาจำศีลตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ก็จังหวัดกาญจนบุรีนี่เป็นจังหวัดใหญ่นะครับเพื่อนๆลองคิดดู ท่ามะกา เข้ามาตั้งแต่ท่ามะกาทางราชบุรีนะครับท่ามะกา ท่าม่วงอำเภอเมือง แล้วไปไหนอ่ะถ้าจะไปนู่นสะพานสังขารนะ200-300 กิโลนะครับจังหวัดเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยาวมาก แต่ทองผาภูมิสังขารโอ้โหไกล นี่ก็กว้างนะครับทั้งกว้างทั้งไกลนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเป็น เมืองท่องเที่ยวอันดับ7ของประเทศไทยนะที่มีตัวเลขนักท่องเที่ยวเยอะแต่ว่าถ้าในทางของทางอำเภอพนมทวนเนี่ยก็จะเป็นแบบ ท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยครับเนี่ยเห็นต้นตาลไหม เนี่ยครับเนี่ยปลูกตาม แนว เขาเรียกอะไรนาใช่ไหม นี่ครับ ทางบ้านของอาจารย์เสกนี่เป็นปลูกอะไรครับยูคาลิปตัสเนาะ
มันจะเป็นยางพารา
เป็นยางพารานะครับทาง ยโสธรนะครับ นี่ก็ โอเคค่อยนัดไก่อีกทีนะจ๊ะ นี่ครับยินดีต้อนรับสู่ป่าชุมชน ห้วยสะพานสามัคคีครับ ป่าละ นี่ฮะลองดูสิ นี่ครับยินดีต้อนรับสู่ป่าชุมชนห้วยสะพานสามัคคี อันนี้ก็เป็นท่องเที่ยวชุมชนแบบแปลกๆนะแฟนรายการครับพาดูป่า เอาอันนี้แปลกตาดีนะ พาดูป่าทำกิจกรรมในป่าผมก็ มาครั้งแรกเหมือนกันครับ แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามนี่ไม่เป็นรองใครนะครับ หนองโรงเนี่ยใช้ได้เลย เป็นท่องเที่ยวชุมชนแบบ ผมยังฮะ มาเดินป่าแล้วเนี่ย เอา แต่ว่าป่าของเขาเขาบอกดังอ่ะหาดูซะหน่อยสิอ่ะ ไม่ดังไงกระทรวงดิจิทัลคงไม่ได้ลงมา เอาเลี้ยวเข้าไปในป่านะครับอ่ะ ในรายการครับนี่ฮะนี่ต้นอะไรเนี่ย ต้นอ้อยช้าง อ่ะนี่อ่ะ ไหนดูสิ มาเดินป่า อารมณ์ผมก็ถามพี่สมพรนะพี่มันเหมือนวัดป่าป่ะเนี่ย คือวัดป่าทางอีสานเนี่ยก็คือเข้าไปก็เป็นวัดอ่ะ เป็นป่าครับ เห็นป้ายละ ป่าเต็งลัง นี่ <laughs> ท่องเที่ยวชุมชนเดินเข้าป่า
อันนี้วงมาร์ท
เพื่อนๆฮะอันนี้เราก็มาถึง
ของป่าชุมชนเรานะคะ
ฐานป่าชุมชนอ่ะ ก็
อ๋อต้องติดด้วยเหรอ
ผมจะเอาเพลงไปใส่ในวิดีโอ
ป่าชุมชนบ้านห้วย สะพานสามัคคี นี่พี่เวลานักท่องเที่ยวป่าเขามาเดินป่าเงี้ยเหรอ นี่พี่สมพรนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ดูเหมือนมันไม่มีอะไรแต่มันต้องมีอะไรสิไม่งั้นจะเป็นท่องเที่ยวชุมชนระดับประเทศได้ไง
ก็ ส่วนใหญ่เขามาดูเรื่องการบริหารจัดการของพวกเรามากกว่าเพราะป่าของเราอ่ะป่าก็คือป่าเหมือนทั่วๆไปจะด้อยกว่าป่าทางเหนือของ
ผมจะบอกให้เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนป่าช้าทางบ้านผมเลย
อ่ะใช่ <laughs> แต่ที่นี่ไม่ใช่
ทางเหนือเนี่ยอารมณ์ป่าช้าเลยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย แต่ว่ามันแปลกดีเพราะว่า สิ่งสำคัญที่ผมสนใจคือทำไมต้องอนุรักษ์ไว้อะเนี่ยอย่างเงี้ย
สาเหตุที่เรา มาช่วยกันดูแลรักษาป่าผืนนี้ เราไม่ได้ห่วงเรื่องต้นไม้นะคะ สมัยพี่เด็กๆเนี่ยพี่ยังจำความได้เพราะว่า ผู้ที่เป็นผู้นำของในชุมชนเนี่ย ผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านที่เขาร่วมกันดูแลรักษาป่าเนี่ยเขาถูกฆ่าตายหลายศพนะ
เนี่ยนะ
กว่าจะมาถึงจุด ชาวบ้านเนี่ยรุกพื้นที่ป่าจากหมื่นกว่าไร่อะ
อืม
เอารถแทรกเตอร์มาดันหมดเลยจะเห็นว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมันแตกจากตอเดิมนะคะ
อืม อืม
ไม่ใช่ต้นไม้ที่มันเป็นต้นรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ที่พี่เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย5-6 คนโอบ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงคนเดียวก็กอดได้ เนี่ย หมู่บ้านใกล้เคียงชุมชนข้างเคียง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ไหม เอ้าเข้าไปไหมล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปได้ไหม จะเห็นว่าในป่าเราเนี่ยจะมีร่องรอยของการใช้รถแทรกเตอร์ ดันเป็นคันเขาเรียกคันเกล
อืม
คันเกลก็คือ แนวเขตอ่ะ ทีนี้ รุ่นอันนี้รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะ สมัยนั้นนายกเปรมเป็นนายกใหม่ๆอ่ะ
อืม
น่าจะประมาณปี 2516 สะพายย่ามมากไปกัน ไปหานายกเปรม ให้นายกเปรมเนี่ยมีคำสั่งให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกับนายอำเภอพนมทวนเนี่ย มาจัดการโดยด่วนเพราะว่าในทุนเนี่ยมันไม่ได้มาเอาพื้นที่ป่าอย่างเดียวมัน มาทำลายชีวิตของผู้นำ ชุมชนตั้งหลายคนอย่างเงี้ย ทีนี้ พวกเราห่วงไอ้นี่นายทุนมาส่งเสริมให้ปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังเห็นไหม
อืมอืมใช่
เราผ่านมาเนี่ยนั่นน่ะเดิมเป็นพื้นที่ป่าหมดเลย
อ่ะป่ะเดินเดินเผื่อพี่นั่งอ่ะแล้วไงต่อ
ทีนี้ ปรากฏว่า นายทุนก็ เหมือนกับคล้ายๆว่าทีแรกก็จะไม่ยอมอ่ะนะ
อืม
พอทางอำเภอลงมา ก็มาทำพิธีเหมือนกับเขาเรียกอะไรล่ะมาปรองดองกันนะ ที่วัดห้วยสะพานน่ะ มีการ ให้ดื่มน้ำมนต์สาบานกันนะว่าจะเลิกรากันสมัยนั้นนะพ่อพี่เองก็
อืม
ต้องหนีตายเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าพ่อพี่ก็เป็นหนึ่ง ในแกนนำของหมู่บ้านสมัยนั้น
ครับ อันนี้ก็คือล้อมไว้2,000 ไร่ใช่ไหมพี่
ฝั่งโน้นด้วยฝ
ฝั่งโน้นด้วยอ่ะ
ั่ งเนี้ยจริงๆแล้วมัน 1,800 ไร่เนี่ยที่เราอยู่กันเนี่ยนะ แล้วก็ฝั่งโน้นที่เพิ่งจะได้รับ กรมป่าไม้ให้ช่วยดูแลอีก1,000 กว่าไร่
นี่เขามาเดินเที่ยวกันเหรอ
จ้ะ
เนี่ยเดินดูอ่ะเขาเดินเดินอะไรบ้างเวลาเขามาเนี่ยเขาเดินอะไรกันบ้าง
เรามีฐานเรียนรู้ไง
อ๋อ
นั่นแหละเส้นทางที่แผ่นเหล็กกันอ่ะ
เอาตามนั้นเลยนะ
แต่เราคงเดินไม่ถึงดอกพี่พาไปแค่ฐานต้นแตง
ไป อ่ะเอาตรงนี้อ่ะ
โอ้โหนี่สกปรกมากเลย
ก็ใช่อ่ะเด้
หาเห็ดหาอะไรกันเพราะมันเป็นป่าเปิด
แล้วปกติคนธรรมดาเขามาเดินได้ไหม
อ้าวก็คนธรรมดาก็เข้ามาไง
อ๋อ เอาแล้วเวลา
มาเลี้ยงวัวด้วย
แต่เวลาตัดไม้นี่รู้เลยจับ
อ้าวรู้ จับเลย
เต็นท์มากลางนะเงียบ
อ๋อที่นี่เด็กเยาวชนจะมาเข้าค่ายแล้วพวกเราก็เข้ามาเป็นวิทยากรเข้ามา
อืม แบบค่ายลูกเสือนะ
มาช่วยดูแล
แล้วมีต้นอะไรบ้างพี่อาชี้หน่อย
ต้นเต็งต้นรัง
<laughs> คนอนุรักษ์
ต้นรัง เนี่ยมี100 กว่าตัว
โอ้พี่เนี่ยมาเลี้ยงวัวที่นี่
ใช่เสาร์อาทิตย์ สนุกมากเวลาเข้าป่าพี่ก็ห่อข้าว มาห่อหนึ่งผักหาเมือด
เด็กๆรุ่น
ในป่า
digital born ที่เกิดมากับสมาร์ทโฟนฮะฟังไว้นะครับ เด็กๆเมื่อสัก
<laughs>
50 ปีที่แล้วเขามีความสุขกับการเดินเข้าป่า
ใช่
เลี้ยงวัว
ใช่เลี้ยงวัวแล้วก็
มี ความสุขจริงๆเหรอ
จริงสิผลไม้ก็เนี่ยกล้วยเต่ามั่งนมแมวอะไรล่ะตะเคราะห์โอ้ยผลไม้ป่าเยอะแยะ
นมแมวเป็นยังไงนมแมวเป็นยังไงฮะ
ก็ลูกนมแมวไง เหลืองๆแดงๆ
จริงดิ อันนี้ผมเพิ่งเคยได้ยินนะ
ไปเปิดในเว็บดูกันละกันนมแมว
แต่นมแมวอีกอย่างหนึ่งที่สมัยก่อนเด็กๆก็คือ ที่มันหอมอ่ะแบบใส่ขนมอ่ะ
อันนั้นมันกลิ่น
กลิ่
เขากลิ่นมัน
นนมแมว
ช่วงนี้
ที่ท่องเที่ยวชุมชนบ้านหนองโรงเนี่ยนะครับจากที่เดินเข้าป่าเนี่ยก็เป็นอะไรที่แปลกดี เพราะว่าปกติท่องเที่ยวชุมชนก็จะ ไปตามฐานต่างๆที่ชาวบ้าน ทำขึ้นทำว่าวทำขนม
เนี่ย กินได้ทั้งหมดเลยใบ
นะครับนี่ก็เดินเข้าป่าเลย
มาทอดมัน เอามายำเอามาทอดมันแต่ไม่ใช่ใบแบบนี้
ต้นอ้อยช้างแก้กระหายน้ำ
เป็นยอด
อันนี้เป็นสถานีที่3ครับต้นแจงรถแรงแดด
เนี่ยใช่อยู่ในดิน เนี่ยใช่ทั้งนั้นเลย
ไซแอมเอนซิส
เนี่ย
เป็นไม้ยืนต้นขนาดสูง
ทำอาหารได้
1 3 ถึง 10 เมตรไม้จากต้นแจงสามารถใช้ทำถ่าน
ทอดมันกรอบกรอบกับเกลือแร่
คุณภาพดีลำต้นใช้ทำดินปืน
แกงป่า
วัตถุระเบิดใบประกอบแบบ
ยอดมันอ่อนๆน่ะจิ้มน้ำพริกได้
นิ้วมือ รูปหอกเรียว เข็ม ทึบ เรือนยอดทำให้ร่มเย็นสบายเหมือนนั่งห้องแอร์เนี่ยเหรอพี่ อันไหนอาจารย์
ใช่อันนั้นต้นไอ้ตะเข็บ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างกัน
พี่อันไหนต้นแจงอ่ะเนี่ยเหรอครับ
นี่แหละต้นใหญ่เนี่ยค่ะ
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
ถ้าหน้าร้อนเนี่ยมันจะออกใบครึ้มคลุมหมดเลยแต่หน้าฝนเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆว่าเขา
เหรอ
ทิ้งใบละ ต้นแจงเนี่ย รากมัน มาฝนเป็นยาสมุนไพรแก้เจ็บคอได้ ลำต้น
มะเกลือเลือดอ้อยช้าง
เขาเอามาเผาเป็นถ่านทำเป็นดิน ประกอบกับดิน
อาจารย์เสกกับพี่สมพรกำลังเล่นเกมนะฮะจากต้นแจง
หนุ่มสาวนะ เขารักกันชอบกัน เขาก็จะ มาเสี่ยงทาย
เสียงทายเหรอ
แสดงว่าถูกต้องใบนี้คือใบกลาง
ว่า
แสดงว่า
ความรักยั่งยืน ก็ว่าไป
ทีนี้ถ้าทายผิดอ่ะผู้ชายก็จะถูกบิด เขาเล่นทายไง ถ้าทายผิดก็บิ
อืม
ดท้องบิดแขนนะมี3ใบบางทีก็มี4ใบนะ จ้ะนั่นแหละ แล้วแต่
อันนี้ต้นมะเกลือเดือดครับบำรุง
เราทดลองแต่ตอนนี้เริ่มมีการขยายพันธุ์นานแล้วหลายปีแล้วไม่ใช่เพิ่งจะทำ
โลหิต ขับปัสสาวะ ต้นแจงรากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงกำลังร่างกายใช้ยอดและใบแจงแก้ไข้
เนื้อไม้เนี่ย เอามาทำเป็นป้ายชื่อเคยเห็นไหมป้ายชื่อ
เพื่อนครับผมได
ใช้ประสาทสัมผัสเอามือเนี่ย
้
แตะ
ถามในข้อสงสัยละ
พื้นดิน
ว่าเนี่ยมาแล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไรนะ ถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วมันมีจุดอะไรบ้าง ที่ทำให้นักท่องเที่ยวสนใจ ผมได้คำตอบแล้วครับเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลย ที่ว่าพิธีกรรมอาบป่า อ่ะ เขาจะต้องมาเดินจงกรม ในป่าเหมือนกับ พระที่มาธุดงค์อะไรเงี้ยอ่ะให้พี่เล่าหน่อย ครับ
ค่ะก็เหมือนกับการ ฝึกจิตให้สงบ
เออ
นิ่งแล้วเสร็จแล้วพอเดินเข้าไปในป่าเนี่ยค่ะเราก็ใช้ประสาทสัมผัสโดยฟังเสียงธรรมชาติเสียงสัตว์เสียงอะไรที่ในป่าเนี่ย
อืม
แล้วก็ ตาเราก็ได้มองเห็นสิ่งที่มันทำให้ จิตใจของเราอ่ะสงบ
ครับ
แล้วก็เวลาเข้าไปในป่าเนี่ยเราสามารถที่จะมือเราสัมผัสกับพื้นดิน นะคะสัมผัสพื้นดินเราสามารถที่จะโอบกอดต้นไม้
อันนี้คืออาบป่าใช่ไหม
เรา ค่ะเป็นกิจกรรม
กิจกรรมอาบป่าเอาละผมเข้าใจแล้วก็คือ ให้ชีวิตของเรามาเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้ย
ให้ชีวิตของเราเนี่ยมาเป็น part หนึ่งของธรรมชาติ
ใช้ธรรมชาติบำบัด
ถูกต้องไหม ธรรมชาติแล้วก็เป็นส่วนหนึ่ง ว่าชีวิตของเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ค่ะ
เข้ามาสงบ
นี่ไงลูกไก่เต่า
เป็นกิจกรรมที่ เรียบง่ายมาก
ค่ะแล้วก็
เหมือนพระเลย
จะมีกิจกรรมที่เอาสิ่งที่มีอยู่ในป่าเนี่ย
เหมือนพระมาฝึกจิต
มาทำเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างเช่น เอาเถาวัลย์ทองมาถักแหวนกำไล
อืม
เอาไม้ไผ่มาสานเปล
ครับ
เอา ใบไม้ต้นไม้มาย้อมผ้าเป็นผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติแล้วก็เอาต้นปอเตาไห้มาทำดอกไม้ประดิษฐ์
เป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วผมมีคำถามถาม พี่สมพรอีกครับพี่ แล้ว โอ้โหนี่เหนื่อยแล้วเนี่ยรู้สึกเหนื่อยไหม
<laughs> เหนื่อยดิ
เหนื่อยเหนื่อยค่อยๆเดินเนี่ยพี่แล้วก็ นักท่องเที่ยวมาไม่เห็นอะไรเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะพี่สมพรตอบว่าไงนะจ๊ะเมื่อกี้เขาขอมาเอง
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่า อย่างโปรแกรมท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับ
เออ
การใช้ประโยชน์ จากพืชในป่าชุมชน
เออ
แล้วก็การบริหารจัดการป่าเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยเขาจะดูโปรแกรมแล้วก็จะเลือกกิจกรรมว่าจะทำอะไรบ้างเพราะว่าเรามีเส้นทางให้สองเส้นคือเส้นทางเข้ามาเรียนรู้ในป่ากับเส้นทางเข้าไปเรียนรู้ชุมชน
อยู่แล้วอืม อ๋อ
เพราะในชุมชนเราก็จะมีกิจกรรมที่ใช้สิ่งที่ได้จากป่าแล้วก็สิ่งที่ได้จากชุมชนเนี่ย มาทำให้เกิดผลประโยชน์เป็นรายได้
เพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งในกิจกรรมของบ้านหนองโรงคือเดินป่า อาบป่า
ตำบลหนองโรงค่ะ
ตำบลหนองโรงก็คือ เดินจงกรมในป่า <laughs> เดินจงกรมในป่า แล้วก็มีความสุขอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้นะครับโอ้ได้ยินเสียงเครื่องบินด้วยเครื่องบินบินผ่าน เนี่ยทางกาญจนบุรีออกพม่าครับ ขอบคุณพี่สำหรับ ฐานนี้หน่อยมีอะไรจะฝากสำหรับฐานเดินป่า
ค่ะก็
ตรงนี้หน่อยครับป่าชุมชนห้วยสะพาน
เราดีใจอะค่ะที่ ชุมชนเนี่ยได้ช่วยกันดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ ที่ยังหลงเหลืออยู่จำนวนไม่มากนักในประเทศไทยนะคะเราดูแลเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยสืบทอดต่อนะคะในการดูแลรักษา เราไม่สามารถที่จะมาปลูกสร้างขึ้นใหม่ เพราะว่าเนื่องจากสภาพดินของเราไม่เอื้อ แต่เราสามารถที่จะดูแล อนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่เดิมเนี่ย ให้มันดียิ่งขึ้นเหมือนกับที่ สมเด็จพ่อรัชกาลที่9นะคะได้เคยตรัสเอาไว้ใช่ไหมว่า เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปสร้าง ขึ้นมาใหม่
ครับ
การปลูกมันก็ไม่ได้ช่วยให้ อะไรมันดีขึ้นเหมือนกับการที่เราร่วมกันอนุรักษ์ช่วยกันดูแลของเดิมนะคะ ให้มันดีขึ้น
ครับ ครับแล้วก็ผืนป่าแห่งนี้ก็คือ หนึ่งในหมอนรางรถไฟที่สร้างในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ
จากหนองประดุกถึง
ถึงพม่า
ครับ รู้ไหมครับว่ากี่ต้นพี่ ครับ
พี่ยังไม่เกิด
โอเค แต่ว่าให้มาดูนะครับนี่คือป่า
<laughs>
แล้วก็ต้นไม้ที่นำไปทำหมอน รางรถไฟที่เส้นทางรถไฟสายมรณะกาญจนบุรีครับขอบคุณพี่สมพรมากครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ มนแล้วไม่ต้องห่วงหา ไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าพี่ยาแล้วจะไปหาใคร อยู่เวรค่ำคืนพี่เฝ้ายืนอยู่กลางดง น้ำค้างเริ่มลงคิดถึงอนงไม่สาง เคยร่วมหมอนนอนเตียงขาดคู่เคียงจึงอ้างว้างอยู่เวรรุ่งสว่างอยู่ในกลางไพรพนา เพื่อรักษาชีวิต เพื่อรักษาชีวิตไปดูคนผิดและได้ทำลายป่าพวกเราพิทักษ์วนา พวกเราพิทักษ์วนาหวังวนาอยู่ยงคงไว้ สว่างพอดีคิดถึงน้องพี่ที่อยู่ข้างหลัง หุงข้าวหรือยังพี่หวังถึงบ้านกินได้แกงเห็ดโคนเห็ดขอนน้องเคยวอนให้พี่หาไป พี่เก็บมาด้วยใจเพราะพี่ได้จากป่าชุมชนเพราะพี่ได้จากป่าชุมชน
โอ้เพราะนะเพราะเพราะชื่อเพลงอะไรพี่
โอ้โหแข่งดีมาก
พิทักษ์ป่ารักษาชีวิตค่ะ
โอ้คำ
เพลงพิทักษ์ป่าสิ
ร้อยเรียงดีมาก
อืม
เพราะว่า
สละสลวยด้วยสละสลวย
ขึ้นเลยเนาะ
เอาสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนแล้วก็ทำกันมาร้องเป็นเพลงทั้งหมดมี10 กว่าเพลงแต่เราไม่สามารถที่จะทำเป็นแผ่นได้เพราะว่าซาวแต่ละเพลงนี้แพงนะ 3,000 ไม่มีตังค์
โอ้โหนี่เจอตัวจริงยืนอยู่ตรงนี้หมูมากดีเจบอกหมูมาก
แล้วก็ พอผู้ชายเนี่ย ไม่ได้ไปบอกว่ามาทำงานนะแต่ก็ยังมีหลักฐานใช่ไหมล่ะเก็บเห็ดเก็บอะไรไปฝาก
อืม
ก็จบไปทีนี้พวกพี่เองอ่ะก็ถูกส่งไปอบรมหลักสูตรเนี่ย7
อืม
วัน 6 คืน พี่เป็นครูเนี่ยนะแฟนพี่ก็เป็นทหาร แฟนพี่เนี่ยเขารู้ไงว่าฝึกยังไงเพราะทหารนะเป็นครูฝึก แฟนพี่ก็ห้ามมาหลายปีแล้ว <laughs> ตั้งแต่ปี 44พี่ก็ไม่เชื่อปี46ป่าไม้
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นผอ.ป่าไม้ของระดับประเทศอ่ะผอ.นันทนาบุญญานันท์เนี่ย เดิมเขาเป็นเจ้าที่ป่าไม้ตัวเล็กๆของเมืองกาญเนี่ยโทรศัพท์มาพี่สมพร ตอนนี้ คนที่จะไปอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าที่หาดงิ้วไซโยกอ่ะ ขาดจำนวนมากเลยพี่ทำยังไง จะให้ชุมชนของเราน่ะไปเข้าร่วมได้โอ้โห 3 โมงเย็นครับแล้วก็จะต้องเดินทางแล้วพี่ก็เดินไปบอกกับผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนน่ะ ตอนนั้นผอ.ยังไม่ย้ายไป ก็บอกกับเขาบอกว่า ขอลาค่ะ จะไปอบรมรสทป.ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่างานป่าไม้ผอ.บอกไม่ต้องลาผมถือไปราชการโอ้โหนี่สุดยอดไปเลยแฟนก็ไปทำงานในค่ายไงเย็นก็ถึงจะกลับมาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราไป
อืม
แต่นี้ โทรศัพท์สมัยนั้นมันก็ยังติดต่อกันยากนะ พอกลับมาเนี่ยหลักฐานมันบอกสิเพราะในหูก็มีไอ้เขม่าดินปืนในรูจมูกอ่ะเพราะว่าอาบน้ำเนี่ยเขาให้เวลา อย่างเวลาอาบแล้วก็เขียวแบบ คลานลวดหนามอะไรฝึกยิงปืนซ้อมปืนกลับมานะแขนขาเขียวหมดโกหกไม่ได้เลย
อืม
อีตอนที่ไปอ่ะ บอกกับแม่ไว้บอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ตุ๋ยมานะบอกเขาด้วยบอกว่า ครูใหญ่ส่งไปอบรม
สรุปจะฝึกไปฝึกแบบทหาร
ใช่เสร็จแล้วกลับมาเขาจับได้อ่ะก็ไม่ว่าไป
อ่ะไป ไปไปคนแต่งชื่อเพลงอะไรนะพี่
บุญสมแต่แดงเพชรค่ะเสียชีวิตไปแล้วเมื่อต้นปีนี้เองช่วงโควิด
บัว ครับ อายุท่านเท่าไหร่
อายุประมาณ65น่าจะได้
ครับผม
ค่ะก็มีหลายเพลงที่เขาแต่งเพลงที่เขาแต่งให้พี่เองก็มีเพลงทำแล้วยังไม่สาย
อืม
อดีตยังจำฝังใจป่าไม้ที่เคยพบเห็น ก่อนเป็นสาวจำเป็นเคยตัดแล้วเข็นเอาไปทำฟืนเดี๋ยวนี้มีป่าและน้อยฉันต้องสะซอยสุดฟืนฉันไม่รู้เลยตัดไปทำฟืนฉันเฝ้ายืนมองป่าที่มันหมดไปถ้ารู้ฉันคงไม่ทำยังจดจำและจำใส่ใจเมื่อก่อนฝนฟ้าชุ่มช่ำเดี๋ยวนี้ขาดน้ำฝนแมลงจะตายเขาว่าป่าไม้มันหมดฉันต้องอดกินอาหารดีๆเพราะว่าในป่าชุมชนมีทั้งเห็ดโคนผักหวานค่ะคุณพี่เราต้องช่วยกันคืนป่านั้นเร็วจี ปลูกป่าเสริมใช้ต่อไม่เดิมยิ่งดี รวมพลังเร็วสีป่าเรานี้จะได้สมบูรณ์ไม้แดงไม้รังไม้พลวงเราห่วงอย่าให้สับสูญผักหวานก็มีเพิ่มพูนหมักเมามาคำป้อมอีนูนอาหารสมบูรณ์ในป่าชุมชนสมบูรณ์ในป่าชุมชนสมบูรณ์ในป่าชุมชน
โอ้โหนี่ลองได้เลยนะครับแบบจำเลย โอ้โหขอบคุณทุกท่าน
นี่เส้นเลือดสมองตีบแต่สมองไม่ตัน
ที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมเกษตรแล้วมาเที่ยวที่ ท่องเที่ยวชุมชนตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ไปเดี๋ยวเราจะพา
สวัสดีครับ